เป็นทางเข้าที่จะไปเมืองหินบูนเนาะทุกท่านมันจะสังเกตเห็นว่าเพิ่นจะมีสัญลักษณ์เขียนว่าสำนักงานเมืองหินบูนเนาะ จะมีอยู่ประมาณ8กิโลเมตรนั่นเองเขาเข้าทางด้านในเพิ่นแต่ว่าเขาไปขุนกองแลมัน จะ ไปเส้นทางเลขที่13ใต้นี้เนาะแล้วมันจะมีทางแยกต่างหากอีกเนาะแต่ว่ามันก็นอนอยู่ในเมืองนี่แหละทุกท่านเนาะเมืองหินบูนนี่เองเนาะสำหรับ ขุนกองแลนั่นเนาะสถานที่ท่องเที่ยวไปเดินทางกันต่อทุกท่าน ท่านขี่ก่ายป้ายทางเข้าห้องการปกครองของเมืองหินบูนแล้วเนาะ ให้สังเกตเบิ่งคำว่าป้ายห้วยแอกเนาะทุกท่านแล้วมันจะมีขวาทางด้านหน้านี่แล้วมันจะมีเลี้ยวทางก้ำขวาเด้อให้เฮาเลี้ยวทางก้ำขวาเด้อทุกท่านอย่าขี่ก่ายเลยลงไปเลยเนาะ คันขี่ก่ายเลยลงไปมันจะไปเจอสวนสัตว์ ของคำม่วนเนาะหรือว่าท่าแขกนั่นเองเด้อนี่มันจะมีป้ายของเขามันจะก่ายขวาน้ำแอกนี้มาหน่อยนึงแล้วมันจะมีป้ายเข้าหอมนี่ลูกค้านี่เนาะเพิ่นบ่ได้มีป้ายเขียนเอาไว้ว่าสถานที่ท่องเที่ยวได้เพิ่นจะบ่ได้มีเนาะมีแต่เฮาสังเกตวันนี้มันมีห้างขายเครื่องเนาะทุกท่านแล้วมันก็จะมี ป้ายเขียนว่าห้างดอกฮักอย่างเข้ามานี่อาคารปกครองกลุ่มมันโพนี่เนาะเข้ามาไปตามเส้นทางนี้เลยเด้อ ถ้าว่าเขาสิไปขุนกองแลเนาะมันจะอยู่ในพี่ทุกท่าน มันก็นอนอยู่ใน เมือง นี่แหละเนาะ เมืองหินบูนเนาะทุกท่าน เส้นทางก็จะเป็นเส้นทางอย่างเข้าไปเลยในเขตชุมชนเนาะเข้ามาก็จะเห็นบ้าน เรือนของประชาชนเนาะเรียบตามสายทางนี้ไปเลย จากนี้เราเข้าไปกับประมาณ30ปลายนาทีเนาะเข้าไปตามเส้นทาง เข้ามาก็จะเห็นชุมชนเนาะ เห็นไร่นา หัวสวนประชาชน มะม่วงหลายมะม่วงไข่นี่แหละเนาะหน่วยน้อยๆนี่ ถ้าเข้ามาในช่วงที่เป็นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะก็จะเห็นบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนา ขุน กองแล ขุนกองแล19หลักเนาะ ป้ายเมื่อกี้นี่ข้าพเจ้าเห็นว่า9หลักหั่นนะเลขหนึ่งมันบ่เห็นเนาะ มันเขียนว่า19หลักนะบ่แม่น9หลัก นี่เป็น2หลักเนาะจึงมาเจออีกบ้านหนึ่งทุกท่านเนาะ อันนี้ บ้านน้ำหมี จะเข้าไปในเพิ่นอีกเนาะ เส้นทาง จะแยกออกไป ประชาชนมันก็จะมาเข้ามาอยู่กันไกลเหลือเกินเนาะ ห่างกันบักหลายๆเลย ในบ้านเฮือนก็บ่ได้หลายหลังได้ทุกท่านเนาะก็จะอยู่แบบกระแจกกระจายกันอยู่ ฮอดแล้ว ตาดวังเยี่ยม ช่วงนี้ก็คือสิ มีบ่มีคนเที่ยวบ่ตาดเนาะเพราะมันจะบ่มีน้ำเนาะ ห้วยน้ำเย็น ขุนกองแลเนาะ จะมีบ่อนลิ้นบ่เดี๋ยวค่ะกลับมาก่อนนะทุกท่าน สิกลับมาเบิ่ง เดี๋ยวเราไปขุนกองแลก่อน เป้าหมายก็คือจะไปขุนกองแลเนาะ มาเฮ็ดงานไว้อยู่ไหนเนาะผู้เฮ็ดก็ได้ สองข้างทางก็เต็มไปด้วยป่าไม้นะแต่ว่า สาวสังเกตเห็นว่ามันจะมีเสาไฟแบบนี้เนาะมันจะมีบ้านคนไปต่ออีกเนาะ มันจะมีชุมชนไปต่ออีก ทงไฮ่ทงนาเนาะแถวนี้ ระยะทาง10ปลายลักเข้ามา ก็บ่ได้ไกลเด้ทุกท่านถ้าเฮาไล่เฮาเบิ่งกันแล้วเนาะนี่ ผ่านบ้านนั้นก็มาเจออีกบ้านหนึ่ง บ้านโพนแพง อีกชุมชนหนึ่ง ก็ ทางมันก็ดีเลยแหละทางมันก็บ่ได้ขี้ฮ้ายเลยเนาะ นี่ก็เป็นทางยางเที่ยวสะดวกเลยแหละบ่แม่นทางแดงทางเป็นขุมเป็นหยังเลยเนาะ บ้านเรือนของประชาชนก็จะอยู่แบบ ชุมชนอยู่ร่วมกันเนี่ยสบายๆเนาะ แล่นซ่าๆเพิ่นว่า แล่นซ่าๆมันมีจัดบุญบ่นี่ น่าจะแม่นเฮ็ดบุญได้นี่เนาะ บุญวัดเพิ่นบ่ เฮ็ดบุญอีหยังให้นี่ อ๋อ มีการกำลังแห่ กันอ้อมวัดทุกท่าน ในการแห่ก็ อาจจะเป็นบุญพระเวทหรือบุญจักอย่างของเพิ่นนี่แหละเนาะ ช่วงนี้ก็สิมีแต่บุญพระเวทนั่นแหละ บุญพระเวทบุญบั้งไฟ โอ้แถวนี้เป็นชุมชนใหญ่เด้นี่เข้ามาฮอดในพี่ละ บ้านเฮือนก็ บ่ธรรมดาเนาะ ก็หลายพอสมควรเด้ สำหรับบ้านนี้ โอ้เข้ามาพี่มันจึงมาเห็นเป็นทุ่งนากว้างเลยเนาะฟูเนาะแนมสุดลูกหูลูกตาเลยทุ่งไร่ทุ่งนา แล้วมี3บ้านนี่เนาะติดกันอยู่ในเขตนี้นี่ทุ่งนาถ้ามาในช่วงประเทศนาแถวนี้ก็จะงามไปด้วยทุ่งนาเลย ต่อมาก็คือจะแม่นเป็นบ้านหยัง บ้านโพนค้อ ติดกันกับสายภูทางด้านนั้นเขาจะเป็นสายภู เข้าไปในก็จะมีบ้านเข้าไปในตื้มอีก บางบ่อนนี่เพิ่นก็เฮ็ดนาแซงได้อยู่ได้เนาะนี่ หากเกี่ยวเข้าปั้นเข้าไปสำหรับจุดนี้โอ้โหม ปล่อยงัวปล่อยควายตามธรรมชาติไปเลยทางเส้นนั้นแนมไปเห็นงัวควายไปทงไร่ทงนาเนาะปล่อยไปเลยตามธรรมชาติเนี่ย โอ้เส้นทางนี่ปลูกกันกกอันนั้นใส่นี่เนาะเส้นทางจุดนี้ กกสะฝางแดงใส่เนาะหากเอาปลูกใส่ บางต้นก็ออกดอกถัดต่อมาก็คือจะเป็นบ้านนาคือ เกือบอาณาคีเนาะ นาคือ ไปอีก ก็เป็นตะยูอยู่เนาะถ้าว่า 3-4 หมู่บ้านนี่มันอยู่ติดๆกันแบบนี้แต่ว่าเส้นทางที่เขาเข้ามาตี้เนาะเป็นป่าห่างกันเข้ามาเลย โอ้บ้านนี่เพิ่นนิยมปลูกเป็นต้นสะฝางแดงใส่ เนาะเราเรียบตามสายทางของเพิ่น สังเกตเบิ่งจากขี่งัวในตามสายทางนี่แรงๆมานี่งัวควายนี่ก็สิเข้ามานอนอยู่ สายทางพี่แหละเนาะ โอ้คักๆบ้านนี่ คักก่อนที่ว่าเพิ่นปลูกกกสะฝางแดงนี่แหละใส่ทุกทาน แนมไปเห็นกกสะฝางแดงไปเลย คักๆ น่าจะเฮ็ดบุญบ่เนาะ เบิ่งทรงนี่เพิ่นกินกันนี่ บุญบั้งไฟแล้วเนาะในระยะนี้ เฮ็ดบุญ คนลาวเป็นคนมักม่วนเนาะมักมีบุญมีศีล สิกินตลอดนะสร้างสรรค์กันได้ทุกเมื่อทุกยาม พบปะพี่น้องวันเสาร์วันอาทิตย์จังซี่ พี่น้องมาลิ้นมายาม โอ้มักนำสายทางแบบนี้ รู้สึกว่าคักดีเนาะ นี่แล้วก็จะเป็นบ้านต่อบ้านออกไปโอ้จุดนี้ทางเป็นคลื่นเว้ย พูดนะงึกงึกงึกอยู่ อึบอึบ โอ้เขาเจ้าบ่ฮู้ว่ามันมาได้จากเส้นทางเนาะเข้ามานี่ มาฮอดแล้ว ขุนกองแล มีเจ้าหน้าที่เพิ่นอยู่นี่บ่ สบายดี พอดีว่ามาตามมันแผนที่เพิ่นว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวขุนกองแลเนาะอยู่นี่เนาะ
อยู่เหรอ
เลย
ท่าฝรั่ง เรื่องนี้มันยังไม่ได้เปิด
ได้เปิดว่าเราสามารถอันคือเห็นเพิ่นเฮ็ดอันนั้นน่ะสามารถเข้าไปเบิ่งได้บ่ ตัวที่แบบจุดชมวิว อันนั้นน่ะ
เดี๋ยวนี้บ่
โดย
แถวท่าฝรั่งมันได้ไปแล้ว
เพราะว่ายังบ่ทันได้หากันเริ่มมามื้อนี้เลยก็ยังบ่ทันได้ไปท่าฝรั่งยังบ่ฮอดท่าฝรั่ง
ว่าอยู่นี่เพิ่นยังบ่ได้ให้เปิดให้ท่องเที่ยว
อ๋อยังเทื่อเนาะ ก็ถือว่าเข้ามาในเติบเด้เนาะไกลเติบเด้ อันนี้ก็ได้เอาเพิ่นกำลังปรับปรุงอยู่บัดนี้ช่วงนี้
บ่แล้วเมื่อปีใดก็ยังบ่แน่บ่นอน
โอ้ คิดว่าเพิ่นเปิดคือว่าเห็นเพิ่นลงข่าวว่ามีอันสถานที่ขุนกองแลประมาณนี้ อ๋อจุดนั้นน่ะที่เห็นเพิ่นลงข่าวแม่นน่ะจุดชมวิวมัน
วิว
แต่ก็ยังบ่ได้ขึ้นบ่ทันได้บ่
มาแต่ไส
มาติเวียง
อยู่บ้านไหน
อุดมผล
เป็น
เออ
ใกล้บ้านเจ้าบ่
ฮะ
ใกล้บ้านข้อยเจ้าบ่
เจ้าอยู่ทางไหนซั่น เข้ามาฮอดเนาะภายด้านในนี่เพิ่นก็ยัง อยู่ในการก่อสร้างอยู่เนาะทุกท่านก็ยังอยู่ในการปรับปรุงอยู่ สำหรับสถานที่นี้เพิ่นก็ยังบ่ทันได้เปิด อย่างเป็นทางการดอกเนาะให้นักท่องเที่ยวที่ มีจุดประสงค์ที่จะมาเที่ยวเนาะ ก็ยังสิแบบประมาณไวๆนี่แหละเนาะสังเกตเบิ่งแถวนั้นเพิ่นจะสร้าง เป็นที่พักให้เนาะนักท่องเที่ยวเข้ามาพักต่างๆในจุดนี้ เป็นการพัฒนาเนาะของ นักธุรกิจหนุ่มลาวเฮานี่แหละเนาะทุกคนนักธุรกิจลาวเฮาเองเนาะที่เพิ่น กำลังสร้างกำลังเฮ็ดอยู่ นี่งานเพิ่นก็สร้างโอ้ปรับปรุง สร้างเป็นอันนั้นใส่เลยได้ดิเนาะ เป็นสร้าง เป็นจุดต่างๆในการเที่ยว ในจุดนี้ สร้างเส้นทาง อันนี้จะแม่นเป็นที่พัก เนาะ ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມາຮອດແລ້ວອີກໜຶ່ງສະຖານທີ່ທ່ອງທ່ຽວໃນແຂວງຄຳມ່ວນເນາະ ຂຸນກອງແລນັ້ນເອງເນາະ. ເຮົາຈະເห็ນວ່າທຳມະຊາດສະຖານທີ່ທ່ອງທ່ຽວຕົວນີ້ເພິ່ນກຳລັງມີການປັບປຸງ ກຳລັງກໍ່ສ້າງເຮືອນພັກເນາະ ສຳລັບແຂກຄົນທີ່ຈະມາພັກມາທ່ຽວນັ້ນເອງເນາະ. ແຕ່ວ່າປັດຈຸບັນນີ້ເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເປີດໃຫ້ທ່ຽວຊົມ ຫຼືເຂົ້າມາພັກໄດ້ແບບທົ່ວໄປເນາະ ເພິ່ນກໍຍັງຢູ່ໃນຊ່ວງຂອງການປິດປັບປຸງຢູ່. ເຮົາກໍຈະເຫັນວ່າພາຍໃນສວນຂອງບໍລິເວນທາງດ້ານນີ້ນະ ເຫັນວ່າສະຖານທີ່ເພິ່ນກໍຈັດສວຍງາມເດ້ເນາະ ມີການປູກຕົ້ນໄມ້ ແລ້ວກໍຈະມີເປັນບັງກະໂລໃຫ້ທີ່ພັກຕ່າງໆໃຫ້ເນາະ. ດຽວຈະພາທຸກທ່ານມາເບິ່ງເນາະວ່າເປັນແນວໃດນັ້ນເອງ ແລ້ວກໍບັນຍາກາດເປັນແນວໃດສຳລັບສະຖານທີ່ດັ່ງກ່າວນີ້. ທາງຂຶ້ນທາງດ້ານນີ້ເນາະ ເພິ່ນບອກວ່າທາງຂຶ້ນ.
ทางที่เขาจะขึ้นไปจุดชมวิวเพิ่นจะสร้างเป็นขั้นไดเหล็กแบบนี้เฮาย่างเนาะ มันก็สบายเลยแหละทุกท่านเนาะมันก็บ่ได้เมื่อยหลายเลย มันจะต่างจากสถานที่ต่างๆที่เขาเคยพาไปมาเนาะก็เคยที่ทุกคนเคยเห็นจังซี่ อาจจะย่างตาม ธรรมชาติเนาะอันนี้เพิ่นจะสร้างเป็นขั้นได สร้างเป็นทางให้เฮา คือสะดวกสบายพู้นเนาะจุดหมายปลายทาง นั่นถึงพุ่นทุกท่านเดี๋ยวจะพาทุกท่านย่างไปเบิ่งเด้อ เป็นอีกหนึ่ง location เนาะหากว่าท่านได้เดินทางมาที่แขวงคำม่วน เมืองหินปูนเนาะก็เป็นเมืองทำอิฐก่อนที่เขาจะไปฮอดเมืองท่าแขกเนาะสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้ก็คือขุนกองแลนั่นเอง เป็นการพัฒนา ให้กลายเป็นทั้งที่พักทั้ง สถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติทั้งเป็นรีสอร์ทน้ำตืมเนาะเพราะว่าปัจจุบันนี้ที่สังเกตเห็นเนาะทางด้านลุ่มพูนเนาะเพิ่น กำลังตกแต่งพื้นที่ ของเพิ่นอยู่ในปัจจุบันนี้ก็ถือได้ว่ากว้างขวาง หลายพอสมควรเนาะ แล้วก็สวยงามอีกอย่างค่ะเขามาในช่วงฝน สิก็จะสวยงามอีกแบบหนึ่งเนาะอันนี้จะเป็นเพิ่นจะสร้างเป็นบังกะโล เป็นที่พักเนาะสำหรับต้อนรับนักท่องเที่ยว ที่อยากจะเข้ามาเที่ยวมาพักผ่อนอยู่ในนี้ ทางด้านนี้เลย มีหลายห้องเนาะกำลังปลูกหญ้า กำลังสร้างจุดต่างๆอยู่ พาทุกท่านย่างขึ้นมา เหงื่อแตกแล้วทุกท่าน ส่วนหลายสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ในแขวงคำม่วน มันจะเป็นปักษาประมาณนี้แหละแก่การ สถานที่ที่ติดพันกันกับธรรมชาติส่วนหลายเนาะ ตามสันภูต่างๆนี่ เดี๋ยว ขึ้นมาทางด้านเทิงทุกท่าน อ๋อ แดดตอนสวยพร้อมถึกมาในช่วงแดดตอนสวยอีกแล้วทุกท่านฮ้อน แดดเปรี้ยงๆเลยสำหรับเมืองหินบูน ก็เป็น เมืองที่มีสถานที่ท่องเที่ยวแต่ละเมืองของแขวงของเพิ่นอาจจะมีสถานที่ท่องเที่ยว แต่ละจุดนะที่แตกต่างกันเนาะ คืออยู่ท่าแขกใช่มันก็จะเป็น เที่ยวในตัวเมือง เที่ยวแคมป์ของเที่ยว ท่าฝรั่ง ถ้ำนางฟ้าถ้ำแอนเนาะถ้ำนางแอนนะทุกคนเนาะ อันนี้มันจะเป็น จุดชมวิวปีนหน้าผาจังซี่เนาะอันนี้จะแตกต่าง เนาะขั้นใดขึ้นไปอีกแล้ว อ๋อ หาจุดหมายปลายทาง อึบ ที่สำคัญแบกเป้อีก ขอพักก่อนทุกท่าน เมื่อยเนาะพวกเรา แต่ว่างามอีหลีเลย ขนาดตอนนี้ยังงามแล้วถ้าว่าเป็นในช่วงของ ฤดูฝนเนาะ ต้นไม้สวยงามเขียวหญ้าเขียวงามเลยแห้งสีงามกว่านี้เนาะ เอามาสร้างทางด้านลุ่มเพื่อจะมีสวนของเพิ่นอย่างลุ่มนั้น โอ้ โหเนาะ จุดเป้าหมาย ตามที่สอบถาม ผู้ที่เป็นเรียกอยู่ลุ่มเขาบอกว่าขั้นใดนี่แม่น400กว่าขั้นเนาะ ว้า อึบ บอกได้เลยว่า สุดยอด ซับซ้อนอีหลีเนาะขั้นใดขึ้นมาก็ได้ บอกได้เลยว่า เมื่อยเลย เบิ่งคุณเนาะ พูดอีก แล้วมันจะเป็น อ๋ออันนี้จะ พักอันนี้ มันจะแยกมาอีกทางด้านหนึ่งเนาะ เดี๋ยวไปนี่ก่อนละลงมา ไปขาลงนะจึงสิพาทุกท่านย่างไปทางด้านนี้ เดี๋ยวเขาขึ้นไปหา จุดปลายทางก่อนเนาะ โอ้ ย่างเลียบตาม <laughs> หน้าผาไปเลยนี่เนาะครับเสียว แต่ว่า เก่งเนาะผู้ที่เพิ่นสร้างทางเก่ง ผู้ที่เพิ่นออกแบบเนาะ ยึดเกาะกับ หิน อยู่นี่สุดแต่เท่านี้เนาะ เอาเพิ่นน่าจะเป็นพ้อย สำหรับ ขี่สลิงเนาะทุกท่านนี่เนาะอันนี้เป็นพ้อย ตอนหน้าไปเพิ่นก็จะมีกิจกรรม โหนสลิงขี่สลิงเนาะข้าพเจ้าคิดว่า มันเป็นพ้อยจุดทางโซโมแมนเนาะ ต้องขึ้นไปพุ่น ทางด้านนะพุ่นเนาะจึงแมนที่แบบว่ามีป้ายโลโก้คำว่าขุนกองแลนั่น นี่เขาจะเห็นมีสายสลิงบ่นี่ก็จะ มีการขี่สลิงโหนทางด้านลุ่ม อาจจะมีเห็นเป็นที่พักนั่นเนาะ เดี๋ยวทุกท่าน นี่เนาะความสวยงาม เลยเนาะงามหลายงามหลาย พื้นที่กว้างขวางเนาะห้องแนมห้องฟ้ากันว่าเขาก็จะเห็นเป็น สายภูอ้อมหอบเลย สายภู ไป ย่างกลับมาผิดทาง บ่ได้มาผิดเนาะเอามาถึงแล้วแต่ว่า จุดเป้าหมายของเขามันจะเป็นอีกจุดหนึ่ง อุ้ย เก่งๆผู้เพิ่นเฮ็ดคันไดเฮ็ดอันนี้เนาะทางนี่ ผู้เพิ่นคนคิด สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้มันขุนกองแลได้ทุกท่านเนาะอยู่ที่เมืองสมบูรณ์ แขวงคำม่วนเนาะ เอาเมืองหินบูนเนาะ บ่แม่นเมืองสมบูรณ์นะ เมื่อยแล้วก็ลงในบัดนี้เนาะ ใกล้สิฮอดแล้ว อันนี้ก็จะเป็นพักจุดชมวิวอีกหนึ่งจุดนี่ จุดที่ข้าพเจ้าย่างมาขวาข้าม อยู่ด้านนั้น ข้ามมา แต่ลงนี่ย่างเหาะลงเลยได้บ่ โอ้ ใช้เวลาเติบหนึ่งคนเดียว ขึ้นมานี่ ฮ้อน แต่ว่าอากาศบ่ฮ้อนหลายเนาะ ก็จะเป็นขวา สะพานข้ามแบบนั้นไปอีกฟากทางกำด้านหนึ่ง ทางด้านนั้น ว้าว นี่ จุดไฮไลท์จุดสำคัญเนาะ พี่ว้าว ใกล้สิฮอดแล้วทุกท่านนั่นเองเนาะ วันที่เช็คอินวันถ่ายภาพ ว้า สันของหินปูน ทุกคนเบิง ทุกคนเบิง บักงามเลย สวยงามเลยเนาะ เนาะ เป็นตาย่านวะทุกคนไม่เป็นสันเป็นสันลงเลย นี่แหละก็คือมนต์เสน่ห์เนาะของแขวงคำม่วน จุดขายของแขวงคำม่วน เพิ่นกำลังเฮ็ด อีกอยู่เนาะไปต่อได้อีกอยู่ อู้นะเพิ่นกำลังสร้าง ทางยางไปอีก เพิ่นอาจจะเฮ็ดจากนี้เราไปพี่เนาะขึ้นเอาเพิ่นเลย พวกเขาเห็นเพิ่นอยู่เพิ่นอยู่ ไปทุกท่าน ไปสิฮอดแล้วจุดหมายปลายทาง แนมเฮาแนมมาคือว่าธรรมดาแต่ว่าพอได้เข้ามาสัมผัส ฮอดจุดนี้แล้วโอ้โห โหธรรมดาเนาะ พอสวยงามหลาย นะเพิ่นกำลังสร้างอยู่ทางนั้น ว่า ว้า บ่คิดว่าสิงามขนาดนี้ขึ้นมาครั้งนั้นถึง เห็นวิวขนาดนี้ ฮอดแล้ว จุดหมายปลายทางเย้ โอ้ ท้าทาย ตัวเองขนาดเนาะ ນີ້ປ້າຍຂຸນກອງແລ ວິວທາງດ້ານລຸ່ມ ນັ້ນເຫັນເປັນຣີສອດ ເຫັນອັນໄປທາງດ້ານລຸ່ມພຸ້ນ ອໍ ໂອ້ ທຳມະຊາດ ສຸດຍອດ.